สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะอยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะมีเรื่องราวแซ่บๆของเหล่าดารามาเม้าท์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะไม่รอช้าค่ะไปที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะคะสำหรับหนุ่มมาริโอ้เมาเร่อค่ะที่ชมสาวจันจิเนี่ยว่าสวยมากเนื่องจากว่าสาวจันจิเนี่ยใส่ชุดเจ้าสาวออกมาแล้วว่าสวยจริงๆค่ะแต่แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็แอบถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีนะอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหนุ่มมาริโอกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม อ่า อ่า
ก็เป็นงานนะครับ น้องก็ใส่ขำๆครับก็คงมีคนแซวบ้างเลย
เขาใส่แล้วสวยไหมครับ
สวยจ้ะ
สั้นเชียว
สั้นมาก
สวยครับ
ไม่พอคุณมีแซวเยอะๆเราคิดบ้างไหมว่าเออคู่นู้นคู่นี้เขาก็แต่งกันไปแล้วอะไรเงี้ยพอเป็นคู่เราหลายคนก็โฟกัสเออมาที่คู่เรา
ครับ
มองไว้ยังไงบ้าง
บ้าง
เรายังไม่รีบไง
เออ
อ๋อ
เราทำงานกันก่อน
แล้วเขาแต่งแล้วสวยไหมล่ะ
สวยสิพี่
เออ
ก็บอกไปแล้ว
เขาตอนเขาใส่เขาได้มาบอกกับบ้างแบบว่า
ไม่ได้บอกครับพอดีว่าเหมือนเป็นงานของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอถูกแซวเยอะๆก็ยังไม่พร้อมอยู่ดี หมายถึงว่าคนก็แซวกันเยอะอะแต่ก็ยังไม่พร้อม
ไม่ใช่ไม่พร้อมไม่รีบ
ไม่รีบ
ไม่รีบ
ใช่จ้ะ
ทำไมไม่รีบเลยโอ้ไม่ได้คิดเลยเหรอโอ้จริง
เราก็คืออยากแบบ มันก็เป็นส่วนหนึ่งอะครับก็ยังแค่ว่ายังไม่ได้แบบโฟกัสตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ทุกวันนี้มันก็
ๆอ่า อ่า
happy ดี
ค่อยๆเขาส่งมาให้ดูไหม
เขาส่งมาให้ดูไหมครับเขาได้ส่งมาให้ดูไหมครับ
ไม่ได้ส่งนะฮะเห็นใน IG
อ๋อ อ๋อ
เออเห็นแล้วคือแบบว้าว
มีคนแท็กมาอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวจ้ะ
เออ
จริงจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า
ครับ ก็มีบ้างแหละครับ แต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แบบต้องรีบไปถึงจุดนั้นเลย
อืมจริงๆเราเตรียมความพร้อมไหมบ้างไหมโอ้ว่าเอออาจจะต้องเริ่ม
ค่อย
step เริ่มคิดเรื่องการวางรากฐานครอบครัวแล้วหรือว่าอะไรแล้วอะไรเงี้ย
จริง ๆ ก็ยังไม่ได้คิดครับ
อืม
ใช่ครับ ยังไม่ถึงกับวางรากเลยครับ
เรียกว่าค่อยๆเตรียมตัวอย่างนี้เหรอ
อ่า
ค่อยๆคบกันไปครับแบบว่ายังไม่รีบ
เออ
ตลอดระยะเวลาที่ศึกษาเรียนรู้กันมาหลายๆปีนี่น่าจะโอเคเลยนะน่าจะแบบเอ้ยรู้ใจกันหมดแล้วลงตัวแล้วอะไรเงี้ย
ก็รู้ใจแหละครับ แต่หมายถึงว่าแบบยังไม่ได้มองไปหนึ่ง step แบบ มีครอบครัวหรือว่าแต่งงานก็ยังไม่ได้แบบโฟกัสจุดนั้นมากกว่า
เป็นวัยอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างนี้เหรอครับโอ้
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นยังวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่น
อืมนึกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินไว้เป็นสินสอดอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่พี่
นะ
อ่าถ้าเก็บเงินเป็นสินสอดแสดงว่าต้องคิดว่าเอ้ยเราจะต้องเตรียมแล้วนะอะไรเงี้ย
ไม่หรอกครับก็ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็แค่ว่าเราก็ต่างคนต่างแบบทำงานทำหน้าที่เราให้ดีก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนั้นก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องในอนาคตมากกว่ายังไม่ได้แบบ
อืม
วางไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
เคย
แล้ว
มองภาพไหมว่าเอ้ยเราจะไป
เป็นยังไง
ถึงจุดนั้นเออไหม
ถึงจุดนั้นแล้วเราจะยังไง
ผมว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับ ทุกคนมันก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตทุกคนอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
ครับแค่ผมอาจจะยังไม่ได้ช่วงนี้ยังไม่ได้มุ่งไปทางนั้นอะ
เออ
อย่าง
แต่ส่วนตัวก็ยังคิดที่จะมีครอบครัว
มีสิครับพี่
อ่า
ครับผม
ไม่คิดว่าจะ
ใครจะมาสตาร์ทรถผมมาตั้งหลายคัน
อ่ะหนุ่มมาริโอก็บอกว่าจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องแต่งงานเนี่ยก็คือมี plan มีคุยกันไว้แล้วอะไรแบบนี้ก็คือมีการมองอนาคตแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้ก็คือต่างคนต่างทำงานต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนก็แบบไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ยังแบบ
อาจจะปีหน้าก็ได้ แต่ปีนี้อาจจะยังก่อนขอทำงานก่อน
ใช่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะก็คือแต่ก็มีคือมี
เกิน
คุยบ้างแล้วเพราะว่าก็คบกันมานานแล้วนะคะยังก็รอกันต่อไปค่ะทุกคนอ่ะไปที่ประเด็นต่อไปนะคะก็คือเป็นประเด็นของหนุ่มเจมมากับสาวพระพายที่หลายคนลุ้นกันเหลือเกินว่าแบบเอ๊ะคู่นี้ยังไงเพราะว่าแบบมีภาพคู่ภาพหวานๆออกมาให้ได้เห็นกันเยอะมากอะไรแบบนี้หลายคนก็เอ๊ะ ยังไงเอ่ยคู่นี้ล่าสุดเจอหนุ่มเจมมาแล้วเพราะว่าโอ้โหนานๆทีจะเจอนะคะหนุ่มเจมมาก็คือเตรียมใจมาแล้วว่าวันนี้จะต้องพูดกับพี่ๆนักข่าวก็คือยอมรับสารภาพว่าก็คือตอนนี้ขยับความสัมพันธ์กับสาวพระพายแล้ว เป็นมากกว่าเพื่อนก็คือข้าม friend zone ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหคือหลายคนเนี่ยชมว่าโอ้โหสุภาพบุรุษมากอะไรแบบนี้คือโอ้โหเมื่อวานก็คือ ฟังสัมภาษณ์ไปเขินไปอ่ะจะน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหนุ่มเจมมากันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ถ้าถามตอนนี้นะครับพอเราได้รู้จักเขามากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ หนึ่งเขาน่ารักแล้วก็มีการ <laughs> มีน้องเขาน่ารักครับแล้วก็เลยแบบมาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามีความ ใช้คำว่าขยับความสัมพันธ์ ที่ได้ คือผมไม่รู้จะเรียก คือถ้าเป็นคนอื่นก็คงอาจจะมีคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองเราไม่อยากใช้คำนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขามานานแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นแบบ คำนั้นทีเดียวแต่ว่ามันคือการขยับความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดกันมากขึ้น ข้าม friend zone ครับ ข้าม friend zone ครับใช่ครับใช่แล้วก็แบบได้คุยกันได้แบบ เป็น support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะไม่รู้จะใช้คำนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้คือมันก็เป็นอะไรที่แบบพัฒนาขึ้นไปครับ
ความน่ารักของพายคืออะไร
ความน่ารักของน้องพายคือ เขาเป็นคน เก่งมากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ ถ่อมตัวครับแล้วเขาก็ เป็นคนจิตใจดีดูแลทุกคน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขา เป็นคนเข้าใจทุกคนแล้วเข้าใจเราได้แล้วทำให้แบบทุกอย่าง ที่แบบรู้จักกันมาเนี่ย พอวันนั้นเรามาถึงวันนี้เรารู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเราอยากจะรู้จักมากขึ้น
เราเป็นคนสารภาพของเขา
ครับใช่ครับก็บอกไปเลยว่าแบบรู้สึกอย่างนั้นเลย
moment นั้น
มันไม่ใช่ moment แบบหวือหวานะครับมันก็เป็นแค่เหมือนการแบบ เหมือนตื่นมาวันหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบอากาศมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยเป็น feel แบบนั้นเลยใช่ใช่ใช่
เราบอกเขาว่าอะไรเนี่ยพอ
<laughs> เราก็แค่บอกว่าแบบ รู้สึก ทุกครั้งที่5 ปีที่ผ่านมาที่เรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบสม่ำเสมอแล้วมีแต่สิ่งดีๆก็เลยแบบอยากจะแบบทำให้มันเป็นไปเรื่อยๆเป็นไปในอนาคตไปอีกนานๆอะไรอย่างงี้ครับ
ชาวเน็ตน้อย
ใช้คำประมาณนี้
แล้ว
เขาก็มองเขาก็อาจจะแบบมีแบบ ไม่เขาก็อาจจะมีแบบ
อันนี้พิมพ์บอก
พูดด้วยครับพูดด้วยใช่พูดด้วยครับพูดด้วยครับใช่
เขาหลบตาเราไหม
ไม่หลบเพราะเขาเหมือนอาจจะอึ้งๆด้วยคำพูดที่ผมใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบอะไรสม่ำเสมออะไรเขาก็จะงงๆหน่อยแต่พอได้ message ไปแล้วเขาก็เลยแบบ ก็เลยบอกมาว่าแบบเขาก็ยินดี ใช่ที่จะแบบ เขาอาจจะไม่ได้พูดคำนั้นทีเดียวครับแต่คือก็เป็นการแบบ รู้กันว่าต่างคนก็ต่างขยับความสัมพันธ์ครับผม
แต่เขาไม่ได้ถามใช่ไหมว่าจีบปะเนี่ยหรือว่าแบบว่า
เขาอาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันมานานครับมันก็เลยข้ามแบบคำว่าแบบต้องมานั่งจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็อย่างที่บอกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราก็ต้องแบบบอกให้ เขาเรียกว่าผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่คนรอบข้างที่สำคัญหรือใครถามเราก็จะบอกไปตามความเป็นจริงอะไรอย่างนี้
อ่ะคุณเจมาบอกว่าตลอด 5 ปีที่รู้จักกันมาเนี่ยคือแบบโอ้ทุกอย่างมันดีมากก็เลยอยากให้มันดีต่อไปแบบนี้เรื่อยๆใช่แล้วก็เหมือนแบบวันหนึ่งตื่นมารู้สึกว่าอากาศมันเปลี่ยน
มันแบบว่า take care feel
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ ต้องสารภาพแล้วก็สารภาพความในใจกับพระพายไปซึ่งพระพายก็คือตกลง say yes อะไรกันแบบนี้ก็ตอนนี้ก็ศึกษาดูใจกันไปถามว่าจะใช้คำว่าแฟนไหมก็คือแบบยังไม่อยากใช้คำนั้นแต่แบบอยากให้ใช้คำอื่นอย่างเช่นแบบ
มันอาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่า
คนพิเศษตอนนี้ก็คือเป็นคนพิเศษของหัวใจ ใช้คำนี้ไปก่อนอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ
ติดตามกันแล้วก็เชียร์กันต่อไป
ใช่ค่ะยังไงก็ยินดีกับคู่รักคู่ใหม่ในวงการด้วยนะคะ โอเคค่ะหมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะโฟกัส
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิม 5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ